สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พี่อ้อจะพาทุกคนมาดูการทำห่อหมกปลาซิวแบบบ้านๆค่ะ ปลาซิวจะเป็นปลาตัวเล็กๆ มีเกล็ดนะคะ เป็นปลาน้ำจืด ซึ่งอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำทั่วไปห้วยหนองคลองบึงนะคะ ลักษณะของปลาซิวจะเป็นตัวเรียวยาวและอยู่เป็นหมู่ๆ จะมีมากตอนน้ำหลากนะคะ คือหน้าฝน ฝนตกลงมาเยอะๆก็มีน้ำไหล ที่บ้านพี่อ้อเป็นอำเภอโพนนาแก้วก็จะมีแหล่งน้ำอยู่หนึ่งแหล่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือบึงคันนะคะ จะมีปลาเยอะแยะมากมายต่างๆนานาเลยพอเราล้างปลาให้สะอาดเสร็จปุ๊บเราก็นำ ตะไคร้นะคะมาหั่นแล้วก็ตำแบบนี้ นี่ตำเพื่อ ลดความเขาเรียกกลิ่นคาวของปลานะคะ นี่ตำแล้วก็คลุกใส่แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลูกโดดคือพริกนี่ไงคะ พริกสีเขียว สีแดงสีเขียวใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสนะคะ ใส่เกลือใส่ รสดี ใส่ชูรสนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้ค่ะ หรือถ้าใครจะใส่ปลาร้าเพื่อความอร่อยนัวเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ใบแมงลักด้วย เพื่อกลิ่นหอมของหมกจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟไว้เลยนะคะ ตั้งไฟ ตั้งซึ้งนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ให้น้ำร้อนเดือดไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปห่อหมกกันค่ะ คือรอบนี้พี่อ้อหาไม้จิ้มฟันไม่เจอก็ต้องใช้ตอกนะคะ ตอกที่คุณยายเขาเรียกว่าทำไว้เพื่อมัดกล้านะคะ เขาเรียกตอกมัดกล้าก็เอามา ตัดปลายให้แหลมนะคะ สามารถมา เสียบห่อหมกได้หรือกลัดห่อหมกได้นะคะ นี่คือปลาแบบนี้เลย ทุกคนมันได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศนะคะ กลิ่นหอมของตะไคร้นะคะ ใบแมงลัก สุดยอดมาก เราใส่ลูกโดดลงไปแล้วเราก็ห่อกลัดด้วย ตอกมัดกล้าแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย อาจจะเป็นแบบบ้านๆมากเลยอ่ะ ใบตองก็แบบใบตองเหี่ยวแล้ว เราก็ได้ห่อหมกปลาซิว3หมกนะคะ ก็เอาใส่ซึ้งเลย นี่ไง แล้วก็ปิดฝานะคะ นึ่ง คุณยายบอกว่ามีอันนี้ด้วย ดอกของ ลิ้นฟ้านะคะ ดอกลิ้นฟ้า แล้วก็มาล้างแล้วก็นึ่ง อันนี้ก็จะขมกลมกล่อมมากเลยนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ จริงๆแล้วคุณยายบอกให้ต้มนะคะ ต้มให้น้ำขมมันออกแล้วก็บีบน้ำออก แต่ พี่อ้อคิดว่านึ่งก็น่าจะโอเคนะ น่าจะอร่อยอีกแบบหนึ่ง แต่พอชิมดูแล้วนึ่งจะขมกว่า นิดนึงค่ะ นี่ไงสวยงามมากเลย ใครจะคิดว่าจะเอามาเป็นผักชนิดหนึ่งได้นะคะ ก็ลองทานกันดูนะคะ ต้มก็ดีนึ่งก็ดีนะคะ มาดูกันสุกแล้วเป็นแบบไหน สีก็จะซีดลงนะคะ แต่ถ้าชิมดูก็อร่อย ดูห่อหมกสิ ห่อหมกพี่อ้อสิ ห่อหมกปลาซิวแบบบ้านๆ ทุกคนมันหอมน่าดูเลยมันหอมมากจนอดใจไม่ไหวเลยแหละ พอทานแล้วแบบ กลมกล่อมมากเลย แต่ขมขี้ปลาซิวนิดนึงแต่ก็อร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีค่ะ